ไม่ได้ใจซ้ำลูกโป่งสิ
เมียนอุ้งอิงบ่ปลื้ม
โอ้ย เงินหัวจะพอเนี่ยนะเว้ย
อิ่มๆมาไหม
ทางมันก็มีแต่เสียง
โอ้ย
โอ้ย
มองได้ก็ได้
ตายตายตายปากแตกคนนึง อีฮอบดีเนี่ยเนี่ย
เอาดิ ต้องยืดออกก่อนไหม
มันว่า
เออ ยืดออกก่อน อืมป่อไปบีบไปนั่นหรอ โป๊ะ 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 โอ้ยเนาะ เพื่อลูกคิดได้เสมอครับ
จากปากคอจากตะบกหุ้มพอดี
เออ เดี๋ยวปฏิมาเห็นก่อนเดี๋ยวปฏิมาเห็นก่อน
แต่แล้วง่ายปะเนี่ย
น้ำตาแตกเลยคอแข็ง
เบาหวานบ่ขึ้นแล้วหรือ
ตัวแตกตัวเตียนเพราะประกันเอา
ในท่านอีกขึ้นตาเหลี่ยมมองๆเลย
ตัวเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวสิ โอ้ยกลัวหรอกกินโอ้ยบไดีแห้งเต้นอูดกันไปปวดทั้งก็จะเป็นลม
พัดผมมีไหมวะ
ทั้งเน้นตดทั้งจะเป็นลมมาดิกู โอ้ย
โอ้ย
แม่ง
ตัวทรยศมันออกดากเจ้าของโอ้ย
ไม่ยัง
เราบอกว่า
มาตามน้ำ
เต้นเพิ่นต่อไฟอยู่หรอพ่อตู่พ่อจูพ่อเต้นเขาเต้น
ต่อไฟหัวตะแล้ว
เออ ขาเต้นเหยียบสายไฟขาดแล้วเพิ่นให้ว่าพ่อจูไม่เขาเต้น
พี่กุ้งพี่กุ้ง
ขาเต้นมันเหยียบ
ไฟก็เลยเปลี่ยนสายไฟไหมลูกเอาไปเพิ่งเอาน้ำมาบ่ ไปยิงปืนไปไหนก็ไปยิงปืน ฮะ
ไอ้เด้อแต่งหน้าบ่งาม
เอาไปเข้าไป
ไปลูกไป เอานั่งนั่งให้
นั่งให้ให้
กลับเหนื่อย
โอ้บ่กล้า
อย่างต่อแล้วพอต่อให้แล้วไป ต่อแล้ว
พูดได้ละทางเขา
ยังไง อยากมาอะไร พอมากันตกแตกตกแตนเบิร์ดก็ย้อนเข้าลูกโป่ง สองคนนี่เหรอ
ผมก็บอกว่าหนูว่าป้าลูกโป่ง
ไงครับพี่น้อง
หมานบ่บัดนี้ หมานไปบัดหมานไป หมาน
หมาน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 
ผู้ใดเป่าจ้ะ ผู้ใดเป่าหัว
ถามดูผู้ใดเป่านี่
เพิ่นมาเพิ่นเมื่อคืนมันเสียใจยังหนัก เออบ่หมานปานใดเสียใจยังแรง เออเงินได้ได้หลายอยู่แต่ว่าบ่ได้ลูกวง พอเลยไปเหมามาทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวนี่แหละอุ้งอิง มื้อนี้ บ่หนาแล้วล่าแล้วมื้อนี้ลูกโป่งเต็มเลยมื้อนี้ลูกโป่งได้หลายเด้อ เอ้ยมื้อนี้เพิ่นจัดหลังจากพอมาให้เพิ่นบ่ลูกโป่งหนาวิธีอีกแม่ ลูกโป่งหนาวิธีอีกสี่หาลูกเพิ่นเด้อนี่ พูดนะ
มาเสียไปใส่มงเนี่ย
ฮะ
มงนี่เสียไปใส่
ผู้ใดมาเอา
ผู้ใดรักลูกโป่ง
อันนี้ลูกโป่งพอเสื้อไผ่เพิ่นเพิ่นเลยมาประดับอยู่หน้าประตูครับ
ให้รักลูกโป่งหนู
ฮะ ผู้ใดมาแล้วลูกโป่งอุ้งยิงละมาเนี่ยเอา ลงมาจากห้านมาเนี่ยเอาอีกแล้ว
ให้รักลูกโป่ง
นั่น นั่น นั่น
ผู้ใดรักลูกโป่ง
นั่น
เอาใส่รองเท้าเลียนลิ้นมาเนี่ย
ใส่
เอาโอ้
ใส่เขาก่อน
เน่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 เอา
ได้ได้ครับจะไหนได้ได้คุยกับ บอสครับ
เน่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  เน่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 
เอา จ้ามาจ้าทิ้งจ้า
เน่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 
จ้า
เน่เน่เน่ เน่เน่ ไปแพ้ขึ้นน้ำพ่อไป เอาชุดนี้แหละไปแพ้ขึ้นน้ำพ่อไป
เอาวะ
ฮะ
เอาวะมือนี่ใส่ชุดนี้เลย
ฮะ
เอาร้องมึงไหม
แพงเงิน
ธรรมดาลูกไม่จำ
โอ้ธรรมดาเอาชุดนี้เลย
ไม่ตัวนี้เมาเราบ่ ไม่ตัวนี้ไม่ห่าวเนี่ย
โอ้ยเนาะ
พ่อโจแหละพ่อโจยังไง ทำหนู
มันคือบอตัง มันคือบอตัง ตายบอดไผ่ยังมีชีวิตอยู่ ไหวบ่จะได้ไหวบ่ เอาไว้ออกเอาไว้ออกกัน โอ้ยตาย เดี๋ยวเดี๋ยว หลุดกัน เอา โอ้